บางทีความท้อถอยของเราเนี่ยมันเกิดมาจาก การที่เรา มันจะบอกว่ายังไงดีอะ ความพยายามอะ ความพยายามของเราบางทีนี่เราก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะ เราพยายามเราตั้งใจเราพยายามที่จะบอกเรา หาหนทางต่างๆนานาที่จะทำให้สังคมเข้าใจหรือเจตนาของเราเนี่ยต้องการให้คนอื่นเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจทำนู่นทำนี่ทุกๆอย่าง แต่บางทีมันไม่เห็นผล บางทีมันรู้สึกช้ามากการเปลี่ยนแปลงอย่าว่าแต่คนในสังคมทั่วๆไปเลยแม้กระทั่งคนใกล้ตัวเรา นะพยายามที่จะบอกพยายามที่จะทำพยายามที่จะเรียกร้อง ทุกวิถีทาง ทุกวิถีทางของเรานี่บางที อย่าเอาไปเทียบกับวิถีทางของท่านนบีเลยนะ ผมยกตัวอย่าง ท่านนบีเนี่ยเวลาที่ท่านทำการเชิญชวนหรือดะวะห์ อุมมะห์ในยุคของท่านไปสู่อิสลามเนี่ย กับการที่เรา ทำหน้าที่ดะวะห์เชิญชวนเนี่ย พี่น้องมีความคิดว่า คือมันเราจะเทียบได้ไหมอ่ะผมคิดว่าเราจะเทียบได้หรือเปล่า ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ที่เรามาสอนที่เรามาเชิญชวนที่เรามารณรงค์ให้คนรู้จักอัลลอฮ์ให้คนอยากจะทำตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราคิดว่าเราทุ่มเทเหมือนกับที่ท่านนบีทุ่มเทหรือยัง เทียบกันไม่ได้ เทียบกันไม่ได้เลย เราทำแค่นี้ คนฟังไม่กี่คนคนตามไม่กี่คน แล้วเราก็รู้สึกท้อแท้แล้ว ได้ไหมแบบนี้ ถ้าเราคิดว่าเราทำแค่นี้และเราจะรู้สึกท้อแท้ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมล่ะจะรู้สึกอย่างไรในขณะที่ท่านทำทุกวิถีทางทำเยอะกว่าเราทำทุกวินาทีท่านไม่สมควรที่จะท้อแท้มากกว่าเราหรือ เพราะคนที่ต่อต้านท่านเนี่ยเยอะกว่าคนที่ต่อต้านเราด้วยซ้ำไป ผมจะบอกอะไร ต้องการที่จะบอกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องเลยที่เราจะมาท้อแท้แล้วก็หมดกำลังใจนี่กำลังบอกตัวเองอยู่นะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเลยที่เราจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะทำแล้วอยากจะเลิกแล้วอยากจะอยู่เฉยๆไม่อยากจะทำอะไร เพราะเราไม่ได้ทุ่มเทอะไรเลยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราจะเอาไปเทียบกับความทุ่มเทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเทียบจากแทบจะไม่ได้เลยไม่ได้สักขี้เล็บของท่านเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วเราจะไปท้อแท้ทำไม ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตของท่านเพื่อให้คนเข้าใจ ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่นั่น ก็ยังมีคนจำนวนมาก ที่ไม่ยอมรับที่ปฏิเสธการศรัทธาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็มาบอกกับท่านว่าวะมาอันตะอะลัยฮิมบิญับบาร์เจ้าไม่มีอำนาจ